สวัสดีครับ ผม Dod Nikhom พิจารณ์ครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงคนอยู่บ้านนะครับ ก็หลายคนก็ทำงานที่บ้านกันใช่ไหม ช่วงนี้แบบอะไรก็ฝืดเคือง <laughs> อะไรก็ฝืดเคืองไปหมดนะครับ ก็ธุรกิจหลายธุรกิจชะลอตัวใช่ไหมฮะ หลายคนออกจากบ้านไม่ได้ จะไปไหนเหมือนเดิมก็ไม่ได้นะครับ จะไปทำงานเหมือนเดิมก็ไม่ได้นะครับ ก็ ต้องเก็บตัวนะครับ ต้องเก็บตัวเพื่อลดเชื้อนะครับ อยู่บ้านนะครับ ลดเชื้อ ช่วงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะว่างนะ น่าจะว่างก็มีเวลานะฮะ มีเวลาทำ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ อ่า หลายคนอาจจะมีเวลา ดูซีรีส์มากขึ้นก็ว่าไปนะครับ หลายคนก็ อาจจะมองหาเริ่มเมื่อเริ่มมองหา ช่องทางใหม่ๆและในการหาเงินนะครับ อ่า เริ่มหลายคนเริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆและในการหาเงินนะครับ เพราะว่า งาน หลายงานมันปิดไปนะครับ หลายงานที่ออกไปนอกบ้านไม่ได้นะครับ หลายบริษัทก็ให้อยู่ที่บ้านกันใช่ไหมครับ มาพูดถึงเรื่องธุรกิจอินดีมนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นทางเลือก เป็นอีกทางรอดหนึ่งในยุคนี้นะครับ ในยุคที่หลายคนกำลังบ่นนะครับ แต่ว่าผมเห็นสมาชิกอินดีมหลายๆท่านนะครับ มีเงินเข้าบัญชีกันทุกวันเลยนะฮะ <laughs> คือ ยังยังมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้คือมันมันหนักมาก แต่ว่าช่วงนี้นะฮะ หลายคนก็หันมาสนใจใน อินดีมมากขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันมีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือสถานการณ์ของ Silver นะครับ ตอนนี้ทุกคนให้ความสนใจใน Silver กันมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าใครนะครับที่บอกว่าฉันไม่อยากแนะนำคนเลยนะครับ ไม่อยากทำเลยงานเครือข่ายเนี่ยนะครับ เคยทำมาหลายครั้งแล้ว หรือว่า ทำมาหลายค่ายแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จเลยนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอินดีมเนี่ยมัน ทุกการใช้จ่ายมันอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเราหมดเลยจริงๆนะนะครับ ก็ เริ่มต้นที่อินดีมก็มีโรงงานที่ผลิตสินค้าเองนะครับ เป็น สกินแคร์ใช่ไหมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ล้างนงล้างหน้านะครับ ทาคงทาครีม เริ่มต้นธุรกิจโดยการบริโภคสินค้ามาใช้ ประชาสัมพันธ์แนะนำสินค้า ให้คนเนี่ย ซื้อสินค้าไปใช้นะครับ เราก็มีรายได้จากการ ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเว็บพันล้านด้วยนะครับ ถ้าใครบอกว่า อย่าไม่อยากซื้อ ของในเอ่อ ในนั้นอะ ใน อินดีม เราก็มีของทั่วไปเลยที่ให้ซื้อนะครับ ก็มีเว็บพันล้านอะที่ที่ตั้งขึ้นมานะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมแอปเว็บช้อปปิ้งอะนะครับ รวบรวมเว็บช้อปปิ้งไว้แบบเยอะมากเลยนะครับ มีตั้งแต่ Shopee Lazada คือ เราช้อปปิ้งออนไลน์กันปกติอยู่แล้วใช่ไหมช้อปปิ้ง Lazada หรือ Big C นะครับ ก็ ซื้อของออนไลน์นะครับไม่ต้องไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะฮะ แล้วก็ Tops ใช่ไหม Tops Market จะซื้อของสดอะไรเงี้ย จะซื้อของสด ของสดอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Tops ออนไลน์อะไรเงี้ย ซื้อเสื้อผ้า อ่า Agoda อ่าช่วงนี้อาจจะไปเที่ยวยังไม่ได้ใช่ไหม จองรถก็มีนะครับ จองเครื่องบินก็มีเยอะมากนะ เยอะมากคือ ทุกการใช้จ่ายอ่ะเราสามารถที่จะมา มาดูในพันล้านได้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ แล้วก็มาเลือกดูร้านค้าในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะได้ cashback กลับไปด้วย ปกติเราซื้อสบู่ยาสีฟันอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้เราอยากซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ เราอยากซื้อของที่เราซื้ออยู่เป็นประจำเนี่ย ที่เราใช้ทุกวันทุกเดือนเนี่ย เราก็ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อยี่ห้อที่เราใช้อยู่ทุกวันนี่แหละ เรามี cashback ด้วย จากการช้อปปิ้งผ่านพันล้านนะครับ อืม ทีนี้ครับ ที่บอกว่าตอนนี้มันมีสถานการณ์พิเศษก็คือ Silver ถูกไหมนะครับ ที่ผมบอกไปในพันล้านเนี่ย มันจะมีเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมาก ที่ดังๆนะครับ ก็มี Shopee Lazada ทุกคนรู้จักกันดีทั่วประเทศไทยใช่ไหมฮะเซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับ คือว่า สมาชิกที่เป็น Silver ฮะ จะได้ส่วนแบ่งจาก จากร้านค้าที่อยู่ในเว็บไซต์พันล้านด้วย เออ เจ๋งมากนะครับ คุณลองคิดดูดิ เราได้ กำไร จากใครก็ไม่รู้ที่ช้อปปิ้งผ่านพันล้านอะ แล้วได้ทุกร้านค้าเลยนะ สุดยอดมากๆนะครับ คือลองคิดดูว่าถ้าเรามีเงินอยู่แสนหนึ่งตอนเนี้ย เราเอาไปฝากธนาคาร ลองคิดดูดอกเบี้ยจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ มีเงินอยู่แสนหนึ่งเอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ยต่อปีก็ เอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ <laughs> เราเอาไปฝากหนึ่งปีรับดอกเบี้ยเป็นเงินกลับมาใช่ไหมฮะ หนึ่งแสนเอาไปฝาก แต่ว่าแต่ว่าวันนี้นะครับ ถ้าเราเรามีเงินแสนหนึ่ง เราสามารถที่จะไปขอรับส่วนแบ่งจากเซ็นทรัลได้ไหม เออ เราสามารถนะครับไปรับส่วนแบ่งจาก เซ็นทรัลได้ไหม เราสามารถไปรับส่วนแบ่งจาก Shopee ได้ไหม Big C ได้ไหมนะครับ เรามีเงินแสนหนึ่งเราสามารถจะไปขอส่วนแบ่งจากร้านค้าพวกนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้นะฮะผมว่าไม่ได้นะ คือยังไงก็ไม่ได้อ่ะ แต่ว่าวันนี้นะครับ คนที่เป็น Silver ต้อง Silver เท่านั้นนะ เราเราสามารถได้เงินส่วนแบ่งจาก จากเซ็นทรัล จาก Shopee นะฮะ ทุกร้านค้าที่อยู่ในพันล้านสุดยอดมากๆนะครับลองคิดดูนะว่ายอดขายรวมทั้งหมดอ่ะมันจะเยอะขนาดไหนใช่ไหม แล้วยังมีในส่วนของถูกดีอีกนะครับ พันล้านนี่ว่าใหญ่มากแล้วนะครับ ถูกดีเนี่ยก็มาอีก ก็จะเป็นเว็บที่ยิ่งใหญ่อีกเว็บหนึ่งก็คือเว็บเนี้ย จะเป็นเว็บที่ รวบรวมผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆนะครับก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเอาร้านค้า เข้ามาในเว็บไซต์ถูกดีได้นะครับถูกดี ดอท คอม นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะนะครับ T เอ่อ T W K D E W E dot com นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยไม่ใช่นะฮะ <laughs> ต้องภาษาอังกฤษถูกดี ดอท คอม นะครับ ก็เว็บไซต์เนี้ยนะครับเราสามารถที่จะ ไปดีลนะครับไปดีลเอาผู้ประกอบการน่ะ เอามาในเข้ามาในเว็บถูกดีได้นะครับโดยที่ ร้านค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างนะครับร้านค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาก็แน่นอนแหละว่าเขาจะได้ช่องทางในการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม เขาจะได้ ลูกค้าใหม่ นึกออกไหม เขาเอาเขาเอาร้านค้าเข้ามาในเว็บไซต์ถูกดี เขามีฐานลูกค้าที่เป็นสมาชิกอินดีมอยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะมองเห็นร้านค้าของเขาอยู่ในถูกดีได้ เจ๋งไหมฮะมันเหมือนการ ประชาสัมพันธ์ไปฟรีๆไปในตัวเลยนะครับแล้วสมมุติว่าเอาร้านเข้ามาในถูกดีใช่ไหม แล้วสมาชิกอินดีมเห็น อ่ะตรงนี้อยู่ ร้านอยู่แถวนี้อยู่อยู่ใกล้บ้านเราก็ไปอุดหนุนใช่ไหมครับ แถมแถมแถมตัวเราเนี่ยยังจะได้ คะแนนที่เป็น พี วี เนี่ยกลับมาให้เราอีกด้วยนะครับเป็น เอามาคิดเป็นรายได้ให้เราได้อีกนะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับร้านค้าเนี่ย เอาของเข้ามาขายนะครับก็ได้ลูกค้าเพิ่มนะครับได้ได้ยอดขายเพิ่มในอนาคตไปเรื่อยๆเลยนะครับ แถมยัง ร้านค้าที่เขาเข้ามาถ้าเขาเป็นสมาชิกถูกดีนะครับก็คือสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก ของเว็บไซต์ถูกดีเขาก็สามารถที่จะได้รับค่าแนะนำด้วยนะครับได้รับค่าแนะนำคือ ค่าแนะนำที่เขาไปดิวร้านค้ามาในเว็บถูกดีนี่แหละนะครับจะได้ค่าแนะนำด้วย ก็ร้านค้า เอ่อคนละสี่ร้อยบาทใช่ไหมฮะ ก็แนะนำสักร้อยคนก็ได้สี่หมื่น สี่หมื่นบาทแล้วอะไรเงี้ยนะครับแถมยังได้ ลึกไปตั้งหกชั้นด้วยนะครับจากการแนะนำ ชั้นลูกหลานอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ เราคิดดูนะครับว่าร้านค้าที่เข้ามานะครับ มันจะเยอะขนาดไหนในอนาคตนะครับเออมันจะเยอะขนาดไหนอนาคตแล้วก็คนที่เป็น Silver ก็สามารถที่จะได้รับนะครับส่วนแบ่งจากถูกดีด้วยนะฮะสุดยอดมากๆนะฮะคนที่เป็น Silver จะสามารถ ได้รับ ส่วนแบ่งนะครับจากถูกดีด้วยคือทุกร้านค้าในประเทศไทยอ่ะคิดดูดิ นะครับ ถึงบอกว่า คนที่บอกว่าไม่อยากแนะนำใครนะครับเนี่ยคือวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือ คือเป็น Silver นี่แหละนะครับเป็น Silver คือเป็นครั้งเดียวนะ เป็นครั้งเดียวแล้ว เราคิดดูรายได้จากพันล้าน เนี่ย แล้วก็รายได้จากถูกดีเนี่ยมันมีตลอดนะครับ ร้านค้ามีมาตลอดนะมีการซื้อขายจับจ่ายกันในนั้นพันล้านก็มีการซื้อขายตลอดใช่ไหม มีช็อปมีการช้อปปิ้งตลอดนะครับ แล้วคนที่ได้ที่เป็น Silver นะฮะได้ได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ไปด้วยโดยที่เป็นครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตมันคือเงินบำนาญอ่ะ เออหรือภาษาเครือข่ายที่เราเคยได้ยินกันมาเขาเรียกว่า passive income ไง นะครับ เนี่ย เนี่ยคือ คือเราเห็นแล้วว่ามัน สามารถเป็นได้จริงนะครับปีมีเงิน passive income จริงๆคำว่า passive income อ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีเดือนละล้านก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นเดือนละหมื่นเดือนละแสนเขาก็เรียก passive income เหมือนกันคือมีรายได้ที่ มีรายได้ที่แบบเสถียรอะคือแบบ อ่าอยู่คืออยู่ดีๆเราก็ได้เงินมาจากนู่นนี่นั่นเนี่ยเป็น passive income เป็นเงินบำนาญไปตลอดชีวิตเลยนะฮะแถม แถมเราตายเรายังเอา Silver เนี่ยให้ลูกหลานได้อีกด้วยลูกหลานเราก็รับรายได้ต่อ สุดยอดป่ะสุดยอดมากๆนะครับ ก็ Silver ได้ได้ส่วนแบ่งจากพันล้านถูกดี ยังไม่พอแค่นั้นนะฮะยังไม่พอแค่นั้นยังมีในส่วนของ Skill Up Demi ด้วยนะครับ Skill Up Demi เนี่ย ก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ว่า Skill Up Demi เนี่ยจะเป็น จะเป็นเว็บที่แบบว่ารวบรวมคอร์สออนไลน์นะครับเป็นแหล่งของความรู้ อ่าเป็นแหล่งของความรู้จะเปิดให้คนที่มีความสามารถ ในด้านไหนก็ตามนะครับมาเปิดคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ยสมมุติว่า สมมุติว่าพี่ก้อง นะเปิดคอร์สออนไลน์นะครับใน Skill Up Demi อะไรเงี้ย แล้วก็มีคนเข้าไปเรียนเยอะมากใช่ไหมมีคนเข้าไปเรียนเยอะมาก แล้วคนที่เป็น Silver นะครับก็จะได้รับ จะได้รับ All Sale ตรงนี้ด้วยนะครับ จากทุก ทุกคอร์สที่อยู่ใน Skill Up Demi นะครับ เออ สุดยอดมะ คือ Silver มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องเป็นอ่ะ แล้วมันเป็น มันเป็นครั้งเดียวไง มันเป็นครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต คือตอนนี้เรายังมองภาพไม่ออกหรอกว่า ว่ามันมันจะได้ยังไงนะครับ มันจะได้ เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองไปยาวๆอ่ะ เราลองคิดดูว่าเนี่ยตอนนี้เว็บพันล้านที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีเว็บไซต์ที่ดังๆเป็น partner เข้ามาหลายเจ้าเลยนะครับ เออ ตั้งแต่ เนาะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเซ็นทรัลออนไลน์บิ๊กซีนะฮะ เห็นไหมมันเป็น Shopee Lazada มันเป็นเว็บไซต์ที่ทุกคนรู้จักอ่ะ เออ ถ้าอยากสั่งออนไลน์ ทุกคนต้องสั่งในร้านค้าพวกเนี้ย คือทุกคนรู้จักนะครับ เป็นสิ่งที่ของที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของถูกดีก็เป็น ผู้ประกอบการรายย่อยอ่ะ คือทั่วประเทศไทยนะฮะ พวกร้าน เอส เอ็ม อี นะฮะ ร้านค้า คือร้านค้าที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเป็น คุณต้องเป็นเจ้าของจริงๆนะนะครับ ถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่รับของมาขายอันนี้ไม่ได้นะครับ คือต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ คือต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ ถึงจะว่าถึงจะเอาของเข้ามาขายได้นะครับ เออ ต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ คือตัวเราเนี่ยไปแนะนำเจ้าของ โรงงานเจ้าของแบรนด์เลยนะนะครับ อ่า ไปแนะนำเจ้าของกิจการเลยนะครับ ให้เขาเนี่ย ถ้าเขาอยากขยายธุรกิจนะครับ ถ้าเขาอยากเพิ่มยอดขาย เราแนะนำให้เขามา เข้าในเว็บถูกดีได้ คือเราเราไปให้เขาจริงๆนะ เราไปให้ ช่องทางในการขยาย รายได้ของเขาอะแถมตัวเขายัง เขามีรายได้ตัวเราก็มีด้วยนะครับ เออ สุดยอดมากๆนะครับ คือ มันหลายหลายอ่า คือมันเกื้อหนุนกันนะครับ มันเกื้อหนุนกัน นะครับ ก็ นี่แหละครับ คือ Silver อ่ะ มัน มันต้องเป็นนะครับ <laughs> มันต้องเป็นนะครับ มันต้องเป็น คือมันเป็น เงินบำนาญอ่ะนะ มันเป็นเงินบำนาญที่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ ได้ง่ายๆนะ ผมว่า คือถ้าเป็นพนักงานประจำอ่ะ เราทำงานไปสัก ยี่สิบห้า ปีนะครับ หรือ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ย เราก็จะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมใช่ไหม สำหรับใครที่ ทำงานนานๆนะครับ ก็ได้ ได้บำนาญจากประกันสังคม แต่ก็คงไม่เท่าไหร่หรอก ผมว่ามันก็ fix อ่ะ มันก็จะ fix มันก็จะ fix รายได้ของเรานะครับ แต่แล้วก็สำหรับบำนาญคนที่เป็นข้าราชการเขาก็มีเงินบำนาญถูกไหมแต่ว่าก็ต้องรอถึง หกเกษียณก่อนถึงจะได้ใช้เงินนะครับแต่ว่าเงินเกษียณสองรูปแบบนี้มันก็จะมี fix เหมือนกันอะ เราก็จะรู้ว่าเราอะจะรับรับเท่าไหร่ต่อเดือนไปอีกกี่ปีนึกออกไหมแต่ว่า Silver นะฮะ มันเป็นรายได้ที่ คือมันบอกไม่ได้อะ นึกออกไหมมันมีโอกาสได้เดือนละ เดือนละหมื่นเดือนละแสนหรือเดือนละล้านได้เลยอะนะครับคือมันเป็นอย่างนั้นอะมันเป็นรายได้ที่ unlimit น่ะ คือเราไม่รู้อะมันไม่มีเพดานน่ะนะครับ มันไม่มีเพดานเหมือนเหมือนบำนาญราชการเหมือนบำนาญ ประกันสังคมอะนะฮะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น Silver อ่ะมัน มันต้องทำนะครับ <laughs> ครับโอเคแล้ว Silver ทำยังไงนะครับผมหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วนะครับ แล้ว Silver ต้องทำยังไงนะครับ Silver เนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับเราทำแค่ สามข้อเท่านั้นนะครับก็คือสูตร สูตรหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือเริ่มทำตามนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเราต้องเริ่มก่อนนะครับ เราต้องเริ่ม สมัครสมาชิกนะครับ เป็นผู้บริโภคไซส์ L นะครับของบริษัท INDEEM นะครับก็คือ เริ่มที่หนึ่งสมัคร ไซส์ L นะครับได้สินค้านวัตกรรมของ INDEEM ไปใช้นะครับชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับเอาไปใช้ที่บ้านตุ้มนะครับ แล้วก็ข้อที่หนึ่งจบแล้วนะครับแล้วข้อที่หนึ่งเราสมัครไซส์ L ข้อที่สองนะครับ เขาให้เราเนี่ยประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนนะครับสองคนเท่านั้นนะ สองคน เราเริ่มสมัครสมาชิกไซส์ L แล้วก็ทำข้อที่สองคือประชาสัมพันธ์ บอกต่อสองคนนะครับที่เป็นไซส์ L นะครับ ในข้อสองนี้เราจะได้เป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับเออเราจะได้เป็นตำแหน่งบรอนซ์ นะครับแล้วก็ถ้าเราประชาสัมพันธ์แล้วเราวาง ไซส์ L ของเราอะฮะ เป็นเป็นวางเป็นซ้ายกับขวาเนี่ยเราจะได้ cycle ด้วยนะครับก็คือ หนึ่ง L ซ้าย หนึ่ง L ขวาเนี่ยเราก็จะได้ สี่พัน บาทนะครับ อ่าแล้วก็จะจะได้เงินจาก cycle ด้วยนะนะครับ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยเราจะต้องตามนะครับเราจะต้องตามให้สองคนที่เราแนะนำมาเนี่ยเขาไปประชาสัมพันธ์ สองคนนะครับ เราเราเราเริ่มแล้ว เราประชาสัมพันธ์มาสองคนแล้วให้สองคนเนี่ย ไปบอกต่อสองคน นะครับ ตัวคนที่เราแนะนำมาเขาจะเขาจะเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับ และ ตัวเขาก็จะมีรายได้ที่ สี่พัน บาทนะครับส่วนตัวเราจะมีรายได้ที่ จะมีรายได้เพิ่มมาอีก แปดพัน บาทนั่นหมายความว่าเราจะมีรายได้มา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับเออเราได้ไซเคิลด้วยแล้วเรา ได้บำนาญด้วยนะครับ เริ่มให้ได้นะครับเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างนะครับแล้วก็ทำให้ได้อย่ามีข้ออ้างนะครับ แล้วก็ตามให้ได้นะครับ เริ่มทำตามสามข้อเท่านั้นนะครับลองคิดดูดิ ทำแค่สามข้อแล้วได้เงินบำนาญตลอดชีวิตเลยนะ ตลอดชีวิตนะครับต้องบอกว่าตลอดชีวิตและตลอดไปด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าเราส่งเพราะว่าเรา ส่งต่อให้ลูกหลานได้นะครับ ทำแค่สามข้อเท่านั้นนะครับและก็มีสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เอ่อไม่อยาก คือคือ คือไม่อยากทำ คืออยากเป็น Silver ไม่อยากทำอย่างอื่นเลยนะครับไม่อยากแนะนำใครนะครับ ไม่อยากแนะนำใครเราก็มีแพ็คแพ็ค Silver Pack ให้ด้วยนะนะครับ เป็น Silver Pack นะครับ ก็ จะมี Silver Pack ที่ สี่ แอล นะครับ Silver Pack ที่ หก แอล นะครับแล้วก็ Silver Pack ที่ เจ็ด แอล นะครับอ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าไซส์ L เนี่ยมีมูลค่านะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาทนะครับ เริ่มเป็นผู้พบผู้บริโภคไซส์ L บอกต่อสองคนนะครับที่เป็นไซส์ L นะครับแล้วก็ตามให้สองคนเนี่ยทำสูตรเดียวกันนะครับ เริ่ม สองหมื่น เรา ทำสามข้อให้ได้เรารับบำนาญ ตลอดชีวิตเลย นะครับ หรือถ้าไม่อยากบอกต่อสองคนนะครับก็มี Silver Pack ก็คือถ้าเป็นถ้าเป็น Silver Pack ที่ สี่ แอล ก่อนนะครับสมมติว่าตัวเราเนี่ยเริ่มเข้ามาเป็น ไซส์ L แล้วนะครับแล้วก็บอกต่อไปแล้วสองคน บอกต่อไปแล้วสองคนนะ แล้วก็ยังขาดอีก ยังเหลือ ยังเหลือตามให้สองคนนั้นอะ ไปประชาสัมพันธ์สองคนใช่ไหม เราเริ่มแล้วเราประชาสัมคนประชาสัมพันธ์ได้แล้วสองคนนะครับ แต่ว่าเรา ไม่อยากรอนะครับเราไม่อยากลุ้นนะครับเราอยากเป็นเร็วๆนะครับเราสามารถที่จะซื้อ Silver Pack สี่ แอล ได้นะครับมี Silver Pack สี่ แอล ให้ด้วยนะครับก็คือ สมัครปุ๊บนะครับก็ จะมีสินค้าชุดหนึ่งให้เอากลับไปใช้ที่บ้านนะครับก็เป็น Silver เลยนะครับเป็น Silver เลย สี่ แอล นะครับ แพ็ค สี่ แอล เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับแพ็ค สี่ แอล จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ แพ็ค หก แอล นะครับแพ็ค หก แอล คือ สำหรับตัวเรานะครับสมมติว่าเราเป็นสมาชิกไซส์ L แล้วนะครับอ่าเราเป็นสมาชิกไซส์ L แล้วนะครับเราไม่ต้องแนะนำใครก็ได้นะครับเราไม่ต้องแนะนำใครก็ได้เราสามารถที่จะสมัคร Silver Pack หก แอล ได้นะครับ สมัครเป็น L แล้วจะมีจะมีแพ็คสมัครเป็น Silver Pack ให้นะครับ หก แอล อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น Silver เลย ง่ายมากนะครับ ง่ายเพียงปลายนิ้วนะครับ สมัครไม่ถึง ซื้อสินค้าไม่ถึงห้าทีก็เสร็จแล้วนะครับ เป็น Silver เลยนะฮะ แล้วก็ ในรูปแบบที่สามนะครับ ก็คือ ในกรณีที่ เรายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ หรือว่าเป็นสมาชิกเก่าที่เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ ไซส์ S ไซส์ M นะครับ ก็คือสมาชิกเก่าที่ยังไม่เป็น L นั่นแหละนะฮะ สามารถที่จะสมัคร Silver Pack เจ็ด แอล ได้ สมัครตุ้มไปเลยนะครับ สมัคร <laughs> สมัครตุ้มไปเลยครับ เจ็ด แอล นะครับ ก็จะได้สินค้า ชุดใหญ่ไปนะครับ เจ็ด แอล เอาไปใช้ที่บ้านเป็นสินค้านวัตกรรมของ INDEEM นะฮะ ก็ เอาไปใช้ที่บ้าน แล้วก็เป็น Silver เลยนะครับ ซื้อสินค้าไม่ถึงห้าทีก็ได้เป็น Silver แล้วนะครับ เห็นไหมว่าถ้าใครอยากใครที่คือเริ่มต้นตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะ ถ้าใครสะดวกเริ่มต้นที่ ไซส์ L สองหมื่น แล้วก็ประชาสัมพันธ์สองคนนะครับ บอกต่ออีกสองคนได้นะครับ หรือใครที่ไม่อยากแนะนำคนนะครับ แต่ว่า แต่ว่าอยากเป็น Silver เร็วๆนะครับ สามารถที่จะซื้อแพ็ค Silver Pack ได้ ซื้อซื้อไปเหอะยังไงก็คุ้มนะครับ คือแรกๆอ่ะเรายังมองไม่ออกนะครับ ว่ารายได้มันจะขนาดไหน แต่ที่ที่ผมบอกบอกได้คือมันมีโอกาสที่จะได้ นึกออกไหมมันเยอะ เออ มันไม่มีเพดานนะครับ มันเป็นบำนาญ ที่ไม่มีเพดานมันอาจจะเป็นเดือนละล้านก็ได้อีกอีกสิบปีข้างหน้า เออ ไกลไป <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะได้เดือนละล้านอีกสิบปีข้างหน้าก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าในการเป็น Silver เพียงแค่ครั้งเดียวในตอนนี้นะครับ เออ ลงทุนวันนี้เพื่ออนาคตในวันข้างหน้านะครับ คุ้มมากๆบอกเลยนะฮะ ก็ สำหรับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้นะอินดีมเอ่อสถานการณ์โควิดใช่ไหมก็ ทำให้เราเนี่ย ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ ก็จะดีกว่ามากเลยนะครับ ถ้าเรามี มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ หรือจะส่งใส่มงใส่แมสนะครับ แต่ว่า ของตอนนี้นะครับผมก็มี ผมก็กิน จี อาร์ เอ็กซ์ อะฮะ เป็นสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย ซึ่ง อินดีมเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่นะฮะ ซึ่งก็คือ จี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ คือตัวนี้นะครับ จะมี สารสกัดจากคาวพลูนะครับ ที่วิจัยมาแล้วนะครับ ว่ามัน ช่วยสกัดไวรัสโคโรนาได้นะฮะ นี่ก็มี สารสกัดจากคาวพลูนะครับ เออมีงานวิจัยด้วยนะนะคาวพลูเนี่ยลองไป search เน็ตดูได้นะ ซึ่ง อินดีมเรานะครับมี จี อาร์ เอ็กซ์ ตัวเนี้ยด้วย สมาชิกอินดีมเรากินกันทุกคนนะครับ <laughs> เพราะ กลัวติดโควิดนะครับก็ซื้อกินกันทุกคนนะครับแถมมันไม่ได้กันแค่โควิดนะครับมัน อ่ายัง คือสรรพคุณเยอะแล้ว ช่วยป้องกันในการลดโอกาสในการเกิดมะเร็งอะไรเงี้ยนะครับช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเยอะมากๆนะครับสำหรับ จี เอ็กซ์ ตัวนี้นะแต่ว่าช่วงนี้ก็แนะนำให้กินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับกับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้น่าไหม เออมันเป็นโควิดไง แล้วก็กินอะไรที่มัน ที่มันน่าจะกันโควิดได้นะก็มีส่วนผสมของคาวพลูอยู่นะครับก็ไป search เน็ตดูได้นะครับว่าคาวพลูมันคืออะไรนะครับมันมีงานวิจงวิจัยจริงไหมนะครับ ซึ่ง อินดีมเรามีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาคุยกันแค่นี้แหละนะครับ มาบอกว่านะ การเป็น Silver เนี่ยมันดียังไงนะครับทุกคนจะได้เห็นแล้วว่า มวลรวมรายได้มหาศาลเนี่ย ที่ Silver จะได้เนี่ยมันสุดยอดมากๆนะครับ เออมันสุดยอดมากๆนะครับ เอ้าแล้วถ้าคนบอกว่า ถ้าอยากเป็น Silver อ่าอ่าสมัคร Silver Pack ไปเลยแสนหนึ่งนะครับแล้วจะได้คืนตอนไหนนะครับ ต้องบอกว่านะครับถ้าคือเล็กมันจะไม่ได้คืนในทันทีหรอกนึกออกไหม คือเราอ่ะซื้อสินค้ามาคือเราสมัคร Silver Pack มาแล้วได้สินค้าไปนะฮะ เราได้สินค้ามานะฮะ เราไม่ได้ซื้อเฉยๆนะฮะ <laughs> เราไม่ได้โอนเงินเข้าบริษัทเฉยๆนะฮะเราซื้อสินค้าไปใช้นะครับ แล้ว แล้วก็เป็น เราได้เป็น Silver มีโอกาสได้รับเงินบำนาญตลอดไปนึกออกไหมเออตลอดไปต้องมองในระยะยาวนะครับถ้าอยากได้เงินเร็วๆนะครับ ก็ มา ทำอินดีมนะครับมาทำอินดีมหรือมาทำถูกดีก็ได้นะฮะแนะเอาแนะนำร้านค้า มาในมาขายที่ถูกดีอ่ะนะฮะเออง่ายจะตายนะครับได้ค่าแนะนำตั้งสี่ร้อยบาทนะครับจากชั้นลูกเลนล้านด้วยนะครับ เออถ้าใครเป็น Silver นู่นได้เลือกตั้งยี่สิบชั้นนะฮะยี่สิบชั้นนี่ โอ้มหาศาล <laughs> มหาศาลนะครับอยากได้เงินเร็วนะครับไม่อยากรอก็มามาศึกษาอินดีมแล้วก็ ดูวิธีการสร้างรายได้แล้วก็ถูกดีก็มีนะครับสำหรับการนำร้านค้าเข้ามาเจ้าของแบรนด์นั้นเจ้าของแบรนด์เอ่ยไม่ว่าจะขายนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับเอาเข้ามาใน ถูกดีนะครับเราเราเป็นคน เอาโอกาสไปเสนอให้เขานะครับเราไปช่วยให้เขาเนี่ยมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับทำไมเขาจะไม่เอาถูกไหมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนมาเป็น Silver ด้วยกันนะครับ Silver มันเป็นอะไรที่ คือ เราไม่ต้องรอให้ถึงเกษียณเราไม่ต้องเราไม่ต้องเป็นข้าราชการก็ได้เราก็มีเงินบำนาญที่ unlimit เออต้องบอกเลยว่า unlimit นะครับมันไม่มี limit นะฮะ มันมีมันไม่มี limit นะครับ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนละ เดือนละแสนเดือนละล้านก็เป็นได้นะครับ อันนี้ไม่มีใครตอบได้ครับ ขึ้นอยู่กับอนาคต <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นบำนาญที่ คือเราเราไม่ได้ทำงานแล้วก็ได้ได้เงินจากการบริโภคของทุกคนน่ะนึกออกไหม มันสุดยอดนะครับสำหรับวันนี้ฮะ ผม Dod Nikhom พิจารณ์นะฮะก็ขอตัวเวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกหัวใจนะฮะ อ่าทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะฮะ ก็สวัสดีนะครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิคุ้มกันจากโควิดนะฮะ จี อาร์ เอ็กซ์ ไปกินนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็มันจะเป็นแบบแคปซูลนะฮะ มันจะเป็นแบบแคปซูลนะฮะ เห็นไหม อ่า กินง่าย นะฮะกินง่าย สร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกายนะครับ ก็ตอนผมไป เวียดนามตอน ตอนกุมภานะครับ ตอนต้นเดือนกุมภาก็กิน เจ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เออ สุดยอดนะครับ อ่า ดีมากบอกเลยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย